วันนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้จับมือร่วมกับทางด้านของ TikTok ซึ่ง TikTok เองเนี่ย Content Creator อยู่ใน TikTok เยอะมากๆมีการ engagement ในส่วนของตัว Content เนี่ยสูงมากๆ เราเห็นได้จากในส่วนของกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันมาก็คือในส่วนของสงกรานต์ยอด engagement เนี่ยมากกว่า 3,000 ล้านครั้ง อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และเราก็ร่วมมือกับทางด้านของ Klook นะคะ Klook เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ขายในเรื่องของสินค้าที่ตอบโจทย์ประสบการณ์ในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เมื่อสองส่วนมาบรรจบกันนะคะ เราก็ต้องการนะคะททท.ต้องการเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ขอเชิญชวนนะคะ Content Creator วันนี้เรามี Content Creator นะคะ มากหน้าหลายตาเลยนะคะ อยากที่จะเชิญชวนค่ะ คุณมีเสน่ห์ในการที่จะนำเสนอคอนเทนต์ในเรื่องต่างๆ แต่อยากให้มาใช้เสน่ห์ในการมาบริหารเสน่ห์ไทยผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ แล้วก็มาร่วมนะคะแข่งขัน เราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ Amazing Thailand Passion Ambassador เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม ซึ่งในโอกาสดีนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองร่วมกับ Klook และทางด้านของ TikTok เนี่ยเรามีรางวัลมอบให้มากกว่า 2 ล้านบาท ก็คือ 1 ใน 8 1ถึง80 Content Creator ที่มียอด engagement สูงสุด มีการ inspire ก็คือการสร้าง inspiration สูงสุดให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้รางวัลมากกว่า1ล้าน6แสนบาท เป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีก 2,000 ท่านนะคะที่ไม่ได้อยู่ใน1ถึง80 เราก็มีรางวัลพิเศษมอบให้ ซึ่งทั้งสองส่วนนะคะ รางวัลรวมก็มากกว่า 2 ล้านบาทค่ะ อยากให้ติดตามนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคอนเทนต์เนี่ยติดแฮชแท็กนะคะ เรามีแฮชแท็กให้ทุกท่านได้ติดก็คือ 1 Amazing Thailand Passion Ambassador 2 ก็คือ Passion Ambassador และ 3 ก็คือ Amazing Thailand เราจะมีการประกาศรางวัลนะคะในวันที่ 15 กันยายน ขอให้ติดตามได้นะคะที่หน้าเพจ TikTok Klook แล้วก็ Amazing Thailand ก็เชิญชวนนะคะ ขอให้มาร่วมสร้างประสบการณ์ดีๆ สร้างมุมมองใหม่ๆ ให้กับคนไทยและก็คนต่างชาติ ให้เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยให้กลายเป็น preferred destination อย่างที่ททท.ได้บอกไว้ from passion to inspire แล้วก็ไปสู่การเป็น preferred destination อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับประเทศไทยค่ะ